คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ อาจารย์กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวง 12 ราศีประจำเดือนธันวาคม 2564 ค่ะ ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายของดวงรายเดือน 64 เลยนะคะอาจารย์ก็ขออนุญาตอวยพรให้กับทุกท่านนะคะ มีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ไม่เกินกรรม แล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆด้านนะคะสิ่งที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ดีขอให้มันมลายสิ้นไป แล้วก็ทิ้งเอาไว้กับปี 64 นะคะ แล้วก็เริ่มต้นปี 65 เป็นปีที่ดีมากกว่าเดิมนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆ แล้วก็มีสุขภาพกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่สมบูรณ์ แล้วก็มีแต่คนรักคนเมตตานะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสติปัญญานะคะ ถ้าสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ อดทนตั้งใจทำมาหากินต่างๆ แล้วก็สำหรับบางท่านที่กำลังเรียนอยู่ก็ขอให้ เรียนอย่างตั้งใจขยันหมั่นเพียรต่อไปนะคะ ขอให้ทุกๆท่านเจอแต่สิ่งดีๆ เจอแต่เรื่องราวดีๆนั่นเองนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะสำหรับใครที่อาจจะชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้า แล้วก็ KFS Extra อาจารย์ได้แปะลิงก์แล้วก็ playlist เอาไว้ด้านล่างเอาไว้แล้วนะคะ จะมีหัวข้อต่างๆ แล้วก็เลือกกองพี่หินหรือเลือกกองไพ่ต่างๆนะคะแล้วแต่รอบกันไปเนาะ ก็เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ สามารถไปดูกันได้เลยนะคะ ถ้าเบื่อๆเหงาๆไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็วันนี้อาจารย์คิดว่าเราต้องไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2564 ค่ะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมของคุณกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง ดูเป็นแนวทางพอนะคะ อาจารย์ทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ราศีมิถุนหรือเมถุน personal transformation blessing อู้ สวยตั้งแต่ต้น
Justice, Page of Cups, Knight of Cups, The Hermit, King of Pentacles, The Moon, Three of Pentacles, Ten of Swords, The Fool, Nine of Swords, Page of Swords, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น The Empress พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ใครที่เป็นคนที่หมั่น คิดดีทำดีหรือทำความดีในรูปแบบต่างๆ หรือมีความกตัญญูหรืออื่นๆอะไรก็ตามแต่ที่เราแบบ กระทำชั่วน้อยที่สุดอะอาจารย์เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคียงข้างเรา หรือว่าเรียกว่าความดีนั่นแหละ มันเกราะป้องกันให้กับตัวเรา คือมันเหมือนกับว่าเราทำดีมากเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการเปิดทางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทวดาประจำตัวของเรานะคะ มาช่วยเหลือเราได้ดี แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าการเป็นเราไปร้องขอนะ หมายถึงว่าอุ๊ยเราขอให้เขามานู่นนี่คุ้มครองเราปล่อยตามธรรมดาธรรมชาตินะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราดีจริง เขาจะมาของเขาเอง ไม่ต้องไปหวังอะไรทั้งสิ้น ถ้าเรายิ่งหวังมันเหมือนโลภในใจอ่ะ เฮ้ยแกต้องคุ้มครองฉันสิอะไรเงี้ย เปรียบเทียบให้ฟังนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะคะ เราเองปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติเหมือนเป็นการกระทำในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ เราคิดดีทำดีอะไรเงี้ย มันจะเปิดทางให้กับตัวเราเอง ฉะนั้นพลังงานของคุณมันเป็นคำว่าดวงเปิด มีความว่าเปิดรับสิ่งดีๆได้ มันเป็นดวงของคำว่าฟ้าเปิดได้ด้วย มันเหมือนกับว่ามันเขาเรียกว่าปล่อยทางสว่างให้กับเราแล้ว เดินทางได้สะดวกมากขึ้น เหมือนหายใจสะดวกมากขึ้นนะคะ สิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ มันกำลังปัดเป่าออกไป หรือสิ่งที่มันเลวร้ายมันกำลังจะจบลง พลังงานของคุณมันเกิดคำว่าข่าวดีหรือสิ่งดีๆที่มีโอกาสที่จะเข้ามาหาตัวเรา มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี แต่บางท่านเนี่ยจะแปลว่ามีการปรับตำแหน่งสูงขึ้น หรือว่ามีเรื่องท้าทายเข้ามาในชีวิตมากยิ่งขึ้นก็ได้ ทำให้เราเองอาจจะต้องคิดและพิจารณาเยอะแยะมากมาย คุณจะมีอำนาจเยอะนะคะ หรือว่าสั่งการคนได้ดี แต่มีหลากหลายอย่างที่คุณต้องทำเหมือนกัน มีเรื่องราวมากมายที่เราต้องจัดการทำมือเป็นระวิงนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าสมองโลดแล่นตอนกลางคืนได้ด้วยนะคะ แต่อย่างที่บอกยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ มันอาจจะมีคนแบบมากลั่นแกล้งสกัดดาวรุ่งเรา แต่จำไว้นะ มารไม่มีบารมีไม่เกิดทุกคนเจอหมดแม้กระทั่งตัวอาจารย์เองนะคะ ก่อนที่เราจะได้ดี ก่อนที่เราจะขึ้นที่สูง หรือว่าก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง มันจะต้องมีคนดูถูก มีคนคิดไม่ดี คิดไม่ซื่อ พยายามกลั่นแกล้งเรา หรือสกัดอะไรดาวรุ่งของเราทั้งนั้นแหละ มันต้องมี แต่สุดท้ายแล้วอาจารย์ก็ยังเชื่อนะ ถ้าคนที่มันเก่งก็เก่งอยู่วันค่ำแหละค่ะ คนที่มันมีความพยายามก็
มันก็มีความพยายามอยู่แล้วนะคะในตัวอะไรก็ตามแต่มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นเขาอยู่แล้วเป็นทุนเดิมฉะนั้นอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณเพราะพลังงานของคุณขึ้นดีมากนะคะแต่ยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อนะคะจะอาจารย์พูดคำนี้เมื่อไหร่ก็แปลว่าพลังงานของคุณขึ้นดีแต่อย่าหลงระเริงกับมันค่ะเพราะว่าคนเรามันมีชีวิตขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นเรื่องปกติอะไรก็เอาแน่นอนไม่ได้ฉะนั้นสิ่งที่แน่นอนของสำหรับตัวเราคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดละกันนะคะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูเจาะลึกในเรื่องการงานกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ขึ้นการก้าวกระโดดจริงๆ The Chariot หรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีการเดินทางบ่อยๆหรือว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานหรือไปเริ่มงานที่ใหม่เป็นได้ด้วยเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกคือถ้าคุณจะเริ่มงานที่ใหม่อาจจะต้องเป็นสายงานเดิมๆไม่เปลี่ยนแปลงจากเดิมนะคะแต่พลังงานของบางท่านถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่อง ชาวต่างชาติการเดินทางต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆหรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการจินตนาการความ artist ต่างๆนะคะหรือว่าอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือผู้อื่นจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ จริงๆพลังงานของคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีนะแต่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นใหม่จบจากสิ่งเดิมจริงๆมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสูงมากบางท่านอาจจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนตำแหน่งปรับตำแหน่งหรือว่า รอคอยที่จะไปทำงานที่อื่นก็ได้นะเป็นได้หมดเลยนะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าทำงานที่เดิมแต่มันรอโปรเจกต์หรือรองานใหม่ๆคืองานใหม่ๆที่ท้าทายมันจะเข้ามาหาตัวคุณเยอะนะคะ สิ่งที่มันไม่ดีเลวร้ายมันกำลังจะผ่านพ้นไปจริงๆนะคะหรือว่าคนที่มันไม่ดีหรือใครทำอะไรไม่ดีกับเราก็อาจจะได้รับผลของเขาแต่ไม่ต้องไปสาปแช่งอะไรเขานะแต่ถ้าเราทำไม่ดีกับใครก็เด้งเข้าหาตัวเราไวนะคะฉะนั้นมันแปลว่าอะไรเราทำชั่วไม่ขึ้นค่ะทำดีย่อมได้กรรมดีทำไม่ดีเข้าหาตัวไวด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นเรามาระวังหน่อยกันแล้วกันนะคะเพราะพลังงานขึ้นคำว่ายุติธรรมทำยังไงได้อย่างนั้นขี้เกียจผลลัพธ์ก็ได้ออกมาเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าขยันผลลัพธ์ออกมาก็คือความสำเร็จเพราะว่าพลังงานขึ้นความสำเร็จตั้งแต่ต้น แล้วพลังงานที่อาจารย์เห็นนะเป็นพลังงานคำว่าการเรียนรู้การพัฒนาตนไปในทางที่ดีฉะนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงถ้าจะเป็นห่วงคือบางทีบางครั้งอ่ะเราอาจจะเจอคนที่เราไม่ชอบขี้หน้าแต่เราต้องทำงานด้วยกับเขาอ่ะ อาจารย์อยากจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างต้องปิดหูปิดตาบ้าง เราต้องทำงานหรือ professional ใส่หัวโขนกับการทำงานกับทุกคนแต่ บางทีบางครั้งเราไม่ชอบคนนี้แต่ก็ต้องทำงานด้วยนะคะเพราะว่ามันคือการทำงานแต่ทางที่ดีที่สุดอย่างที่อาจารย์บอกคือทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะคะ คุยเท่าที่จำเป็นก็ได้สำหรับบางคนเพราะว่าบางคนก็ไม่ควรที่จะยุ่งด้วยมากมายรู้แค่รู้จักกันในงานพอแต่บางคนเนี่ยไว้ใจได้ก็โอเคเพราะว่าจริงๆอาจารย์มองว่าคุณมีทั้งคนที่จริงใจกับคุณมากๆคอยช่วยเหลือเรามีคอยให้กำลังใจเรามีนะคะแต่คนที่มันคิดไม่ดีมันมีอยู่ปะปนให้เรามาระวังด้วยละกันอันนี้ขอเตือนไปเลยเพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้นะคะมันยังเหมือนมีอาการที่แบบเราต้องระวังคนนิดนึงอย่าหูเบาอย่าไว้ใจคนทุกคนแล้วก็ให้เรามาระวังแค่เรื่องอารมณ์ของคุณนิดนึงบางทีคุณจะหมู Mood swing ค่ะ <laughs> mood swing เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ คือต้องดึงสติกลับมาให้เยอะๆ เพราะว่าช่วงนี้บางทีบางครั้งอาจจะมีงานจุกจิกเข้ามาเยอะ เพราะพลังงานขึ้นคำว่าต้องจัดการงานแบบหยุมหยิมอะเยอะมากนะคะ มันเหนื่อยหน่อยแต่มันดีนะคะ คิดซะว่าเรามีงานทำมันโชคดีแค่ไหนละ งานมันหายากนะคะ ฉะนั้นต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำเหนื่อยหน่อยแต่มันดี มันคือประสบการณ์ ถ้าบางคนทำธุรกิจส่วนตัวมันเหมือนกับว่าเราต้องการตลาดเยอะค่ะ มันถึงจะทำได้นะคะ เพราะพลังงานขึ้นคำว่า ต้องโปรโมทเยอะ ต้องใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ หรือว่าต้องพัฒนาไม่หยุดพัฒนาแข่งกับตัวเองนะคะ ดูคนอื่นมาเป็น inspiration ได้ แต่ไม่ใช่ลอกเลียนแบบเขา พลังงานมันขึ้นคำว่าการขยายการพัฒนา การปรับรูปแบบมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนการจบจากบางอย่างจริงๆ ที่มันเป็นรูปแบบเวอร์ชันเก่า หรือตัวเราที่เป็นเวอร์ชันเก่า เริ่มต้นเวอร์ชันใหม่ๆ อัปเดตเวอร์ชันใหม่ๆอะไรเงี้ย ตอนแรกการอัปเดตอาจจะรวนบ้าง มี bug บ้างนะคะ อาจารย์เพิ่งโดนมา <laughs> มี bug อันนี้เครื่องคอมพิวเตอร์จริงๆ มันมี bug บ้างอะไรเงี้ย ต้องไป fix กันหน่อยนะคะ มันก็ต้องมีบ้างนิดหนึ่งนะคะ แต่สุดท้ายก็มันเป็นอะไรที่แบบคุณกำลังเติบโตอะค่ะ ไปในทางที่ดีมากๆ ขอให้คุณโชคดีนะเนี่ย พลังงานขึ้นดีมากจริงๆ เรามาดูในเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้าง การเรียนอย่าขี้เกียจสินะคะ บางทีบางครั้งเราเล่นมากกว่าเรียนในบางครั้งนะเนี่ย <laughs> หรือบางทีบางครั้งรู้สึกว่าจะต้องอ่านหนังสือให้มันเยอะกว่านี้แล้วพลังงานขึ้นมาบางทีบางครั้งเนี่ย บางท่านอาจจะต้องเสียเงินเพื่อจ่ายค่าเล่าเรียนก็ได้ หรือว่าเสียเงินเพื่อเรียนเพิ่มเรียนพิเศษหรือว่าไปต่อยอดอะไรต่างๆเนี่ย คือ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามีความอึดอัดหรือขี้เกียจเยอะเหมือนกันนะคะ ให้กลับมา อดทนขยันหน่อย ถ้าอยากทำให้มันสำเร็จ เพราะจริงๆพลังงานความสำเร็จยังมีอยู่นะคะ มันยังมีอยู่แหละ แต่เราบางทีบางครั้งเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้ หรือดูถูกตัวเอง หรือรู้สึกว่าทำไม่ได้ก็ปล่อยปละละเลยก็ไม่ได้นะคะ คืออาจารย์อยากให้คุณกลับมาขยัน กลับมาอดทน แล้วก็กลับมาเรียนรู้อีกรอบนึง เพราะว่าโอกาสที่มันดีๆมันกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้คะแนนที่มันโอเคมากยิ่งขึ้นนะคะ มันมีโอกาสสูงเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกบางท่านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงคณะก็ได้นะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเรียน หรือบางท่านเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าจับปลาสองมือทำงานหลายอย่าง แล้วก็เรียนไปด้วย แต่ก็คือมันเหนื่อยแหละค่ะ ในกรณีบางท่านทำไม่ได้ มีการเฟล มีการตกบ้างอย่างเงี้ย ไม่ต้องกังวลค่ะ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น เดี๋ยวรอบหน้าคุณก็ทำได้ดีมากขึ้นแล้ว ฉะนั้นสู้ๆเป็นกำลังใจ อย่าท้อถอยนะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ เนี่ย พลังงานขึ้นคำว่าเล่นมากกว่าเรียนจริงๆบางครั้ง <laughs> อาจารย์เข้าใจแหละ เล่นบ้างได้ แต่กลับมาตั้งใจหน่อยก็ดี ขยันบ้างหน่อยนะ สู้ๆนะ เพื่ออนาคตของเราค่ะ เป็นการเหมือนเขาเรียกว่าไง มันก็ไม่ การเรียนไม่ใช่ทุกอย่างหรอก แต่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น เป็นการฝึกตัวเองค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างค่ะ The Sun The High Priestess Six of Pentacles การเงินของคุณขึ้นดีนะเนี่ย The Lovers จริงๆการเงินของคุณขึ้นดีแต่อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์แค่นั้นเองนะคะถ้าเราไปหยิบยืมตังค์ใครเราก็ต้องคืนเขาด้วยนะคะอย่าไปโกงใครเขานะมันจะเข้าตัวไวนะบอกไว้เลยอาจารย์ถึงบอกว่าทำชั่วไม่ขึ้นนะ เข้าตัวไวมากด้วยนะคะแล้วก็จริงๆพลังงานของคุณน่ะบางคนน่ะเรียกได้ว่าเหมือน มีเงินเหลือกินเหลือใช้พอที่จะเอาไปทำบุญหรือบริจาคแต่มันอาจจะมีคนมาขอหยิบยืมตังค์ในกรณีบางท่านนะไม่ใช่ว่าทุกคนนะถ้าเราเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดค่ะถ้าเราให้แล้วเราไม่เดือดร้อนก็ให้ไปแต่ถ้าเราให้แล้วเดือดร้อนอย่าให้เพราะว่ามันมีโอกาสที่บางทีมันอาจจะมีคนแบบมาเบียดเบียนเราเรื่อยๆอ่ะขอแล้วขออีกไม่แบบไม่เกรงใจอ่ะมันจะเป็นอารมณ์นี้แล้วก็ จะสั่งของอะไรก็ดูดีๆแล้วกันคือพลังงานขึ้นคำว่าอย่าให้ใครหลอกเราจริงๆพลังงานของคุณมันขึ้นคำว่ารู้ทั้งรู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่า ช่วงนี้เงินบางท่านอาจจะมาจากมีคนเอาของขวัญมาให้เราก็ได้นะหรือว่าของขวัญชิ้นโบแดงหรือมรดกตกทอดหรืออาจจะเป็นได้ว่ามีแฟนหรือว่าคนที่เขาชอบเราเหมือนเป็นหนึ่งเป็นแฟนคลับกิ๊กๆอ่ะเอามาให้เราเนี่ยเหมือนมีอะไรบางอย่างที่แบบได้ของมีค่า มาหาเรามากๆเลยนะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่า มันเป็นได้สองแบบเราเองอาจจะเป็นสายเปย์ด้วยความเสน่หาหรือมีคนมาเปย์เราด้วยความเสน่หาด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่สุดท้ายเราก็ต้องหาเงินเองนะคะทุกท่าน <laughs> ถ้าในกรณีเราโดนเปย์บ่อยๆคือเราต้องหาเงินเองด้วยนะคะเพราะว่าอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะเขาอาจจะเปย์เราตอนนี้อนาคตเราไม่รู้ได้นะคะฉะนั้นอดทนทำมาหากินด้วยเพราะจริงๆพลังงานคุณอะเงินมันเหมือนกับว่ามันเหลือกินเหลือใช้มันมีเข้ามาเรื่อยๆหรือว่าเงินของคุณมันเริ่มดีขึ้นมันเริ่มฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นแต่เงินของคุณดีนะเนี่ยจริงๆมันขึ้นตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่ามันเกิดความมั่นคงหรือว่ามีโอกาสได้ เงินมาจาก การทำมาหากินการทำงานของคุณนั่นแหละนะคะเงินก้อนโตเหมือนกัน เรามาดูนะคะสำหรับคนโสดค่ะความรักคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้าง จริงๆพลังงานของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณพลังงานมันขึ้นแต่เรื่องงานกับเรื่องเรียนหรือเรื่องการทำเงินซะส่วนใหญ่มากกว่านะเนี่ยแต่มันมีโอกาสที่จะเจอเหมือนกันนะ เจอจากการทำงานนี่แหละค่ะหรือเพื่อนร่วมงานแนะนำให้รู้จักหรือมี connection แล้วเจอกันมีจุดตรงกลางทำให้คุณทั้งสองคนได้เจอกันแต่มันจะเป็นความรู้สึกว่า มันเป็นเพื่อนอยู่อะค่ะมันยังไม่ได้มีความรู้สึกว่ามากกว่านั้นแต่อนาคตมีโอกาสพัฒนามีโอกาสมีคนเข้ามาสูงค่ะอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำไปที่จะเข้ามาแต่มันต้องเจอในสถานที่ที่เป็นทางการหรือทำอะไรที่เป็นแบบเป็นทางการนะคะถึงจะมีโอกาสได้มาร่วมกันแต่โดยเฉพาะเรื่องการทำงานมีโอกาสสูงมากๆเขาอาจจะเป็นแบบลูกค้าเราหรือว่าเราต้องไปดีลกับเขาอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นแบบเราทำงานด้วยกันกับเขาอยู่ในคนละแผนกหรืออยู่ในบริษัทเดียวกันหรืออื่นๆนะคะมันเหมือนกับว่ามีอะไรที่เป็นทางการหรือมีจุดเชื่อมสักอย่างทำให้คุณทั้งสองคนได้มาเจอกันสูงมาก มีโอกาสที่จะเจอค่ะแต่ได้พัฒนาไหมอนาคตได้พัฒนาแน่นอนค่ะแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นคบเป็นแฟนทันทีนะคะปุบปับรับโชคน่าจะไม่ใช่ต้องค่อยๆค่ะสำหรับคนโสดที่มีสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนมันมีการโศกเศร้าเสียใจเนาะมันเหมือนกับว่าเดี๋ยวคุยบ้างไม่คุยบ้าง พลังงานก็ขึ้นคำว่ามันเหมือนมีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน หรือมีการแข่งแย่งกันหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่มันไม่ชัดเจนมากๆเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่มันจะมีเหตุออกจากกันไปไวมากๆนะคะ หรือทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเราเอง เราก็ไม่ควรเห็นคุณค่าในตัวเราแบบเราก็ควรจะออกเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นนะคะ คือเขาใครก็ตามแต่ที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเอง เราต้องมีสตินะคะ รักและเคารพตัวเองเดินออกมาเลยค่ะ เพราะอาจารย์ยังเชื่อนะว่าอนาคตคุณจะเจอคนที่ดีมากกว่านี้เนี่ยดีกว่านี้ด้วยแต่ถามว่ามันมีคนถ้าสมมติคุณคุยมากกว่าหนึ่งคน ซึ่งเราไม่ผิดถ้าเราโสดแล้วคือคนที่เราคุยอยู่ทั้งหมดเขาโสดอะค่ะเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเพราะว่ามันอาจจะเจอคนที่อายุมากกว่าก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่ดูมีภูมิฐานมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วมีความมั่นคงในชีวิตก็ได้ค่ะ ที่จะเข้ามาหรือถ้าคุณคุยกับคนคนนั้นอยู่ก็มีโอกาสที่จะพัฒนา แต่อย่างที่บอกนะว่า ในเดือนนี้อาจจะเห็นมากยิ่งขึ้นว่าเราจะเป็นยังไงต่อเขาค่ะ มันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าคนที่มันไม่ใช่มันจะออกไปไวมากค่ะ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าเหมือนจบไวไปไวนะคะ แต่ถ้าคนที่มันใช่มันอาจจะแปลว่าได้คุยกันมากขึ้น หรืออาจจะมีคนที่ดีเข้ามาหาอีกค่ะนะขอให้คุณโชคดีมากๆเจอคนดีๆนะ คนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไป คนที่มีแฟนหรือคนที่แต่งงานแล้วอาจารย์ขออนุญาตรวบยอดนะคะ คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยมีโอกาสแต่งงานมั่นหมายสูงมากๆค่ะ เป็นเช่นนั้นขอแสดงความยินดีด้วยมากๆนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นการเฉลิมฉลอง พลังงานขึ้นคำว่ารักกันมากขึ้น แต่ถ้าบางท่านอาจจะแปลว่าพาไปเจอพ่อแม่ก็ได้ บางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้เนี่ยรักกันมากกว่าเดิม เข้าใจกันมากกว่าเดิม มีปัญหากันน้อยลง ทะเลาะกันน้อยลง แล้วก็เข้าใจความรู้สึกกันมากขึ้น แต่ถ้ามีอะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจ อาจารย์พูดเลยนะว่าควรจับเข่าคุยกับเขาค่ะ ควรคุยกับเขาพูดกันอย่างแบบตรงไปตรงมาแต่อย่าใช้คำหยาบคือ อยู่ในขอบเขตที่เรารู้ว่าคุยกันตรงๆ มันเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ถนอมน้ำใจกันเท่านั้นเอง เพราะว่าจริงๆสำหรับคนที่มีแฟนแล้วดีมาก ดีมากๆ คือสุดๆเลย บางท่านเนี่ยถ้าแต่งงานเนี่ยดีใจด้วยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเหมือนสมบูรณ์มากกว่าเดิม เข้าใจกันมากกว่าเดิมสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย ช่วงนี้ทะเลาะกันนิดนึง แต่บางทีการทะเลาะกันมันเกิดจากบุคคลอื่นนะคะ แล้วก็เรามาระวังเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงละกัน แต่ถามว่าคุณทั้งสองคนบางทีบางครั้งเนี่ย มันก็แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่มันก็ดีขึ้นเพราะว่าตอนสรุปสุดท้ายคุณก็รักเป็นครอบครัวกลมเกลียวกัน แต่อย่าทะเลาะกันเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องทองหรือผลประโยชน์กันเยอะมากเพราะว่า บางทีมันอาจจะบั่นทอนจิตใจของคุณทั้งสองคนได้ นะคะ มีอะไรค่อยๆคุยกัน เพราะว่าจริงๆคุณทั้งสองคนน่ะอาจจะแบบมีครอบครัวบางคนอาจจะอยากมีบุตรมีลูกก็มีได้นะคะ ถ้ายังไม่มีนะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าครอบครัวคุณสมบูรณ์มากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น หลังจากผ่านการทะเลาะกันมีปัญหากันก็ได้ เหมือนกับว่าพอให้แบบถ้ามันมีวิกฤตอะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณทั้งสองคนจับมือกันแน่นพอ อาจารย์ก็ยังเชื่อหนึ่งอย่างว่ามันไปกันได้สวยนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้าง เรามาระวังว่าน้ำหนักขึ้นนะคะ หรือว่าเรื่องอาหารการกินนะคะ พวกหัวใจบางทีหายใจไม่สะดวก แล้วก็บางทีคอเลสเตอรอลหรืออะไรข้างในอะค่ะ ต้องระมัดระวังนิดนึง คุณผู้หญิงไปตรวจภายในนิดนึง แล้วก็เป็นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องความเครียดบ้างนะคะ ความวิตกจริต หรือว่าความแบบบางทีไม่มั่นใจอะไรสักอย่างนึง มันเหมือนเป็นด้านจิตใจนะคะ แล้วก็ถ้าอาหารการกินคุณกินอะไรก็ให้ระมัดระวังนิดนึงละกัน ท้องเสียท้องร่วงหรือว่าท้องผูกหรือแม้กระทั่ง อาหารเป็นพิษอะไรต่างๆดูดีๆหน่อยละกันนะ ส่วนเรื่องการเดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังอุบัติเหตุนิดนึงอาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆยันอุบัติเหตุใหญ่นะคะแต่อาจารย์ไม่อยากให้เกิดขึ้นแน่นอนอันนี้เป็นแค่คำเตือนไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดขึ้นอย่าเอาไปเครียดอันนี้ทำนายโดยภาพรวมเราต้องอยู่เหนือดวงนะคะก็คือเรามาระวังเท่านั้นเองแล้วก็ การแก้เคล็ดเลยนะอาจารย์บอกไปเลยละกันก็คือไปบริจาคเลือดซะถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุ โอนเงินไปนะคะหรือว่าทำบุญกับคนยากไร้ที่ติดเตียงทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลการสร้างโรงพยาบาล ทำไปเลยค่ะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคนเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าสถานที่โรงพยาบาลต่างๆจะยิ่งดีแต่จริงๆการทำบุญที่สำคัญที่สุดอันดับต้นคือการทำบุญกับพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณนะคะ เป็นพี่ป้าน้าอาก็ได้ปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราบางคนเป็นพ่อแม่บุญธรรมนะคะจะบอกเสมอนะคะว่าโลกเรามี2มุมมีมุม dark มากๆกับมุมที่สว่างถ้าพ่อแม่ดีกตัญญูให้มากที่สุดเท่ากับความเจริญจริงๆเรายิ่งให้กับคนที่มีพระคุณมากๆเรายิ่งได้ แต่การให้เนี่ยอาจจะเป็นคำว่าให้ความสบายใจไม่ทำให้เขาเครียดหรือว่าทุกข์ใจไปกับเราหรือบางท่านอาจจะเป็นการให้เงินให้ทองแล้วแต่เราตามที่เรากำลังไหวแต่ในมุมอีกมุมนึงมุม dark มากๆตามที่เราเห็นตามข่าวแล้วเรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง sensitive มากๆอาจารย์เข้าใจอาจารย์ก็แค่จะพูดเฉยๆว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวไม่ต้องกดดันตัวเองอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของของคนแล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำไม่ควรทำมีเหตุผลกันทุกคนแหละค่ะอาจารย์เชื่อแบบนั้นว่าแล้วก็รู้ด้วยว่า จะทำยังไงกับตรงจุดนี้ฉะนั้นอาจารย์ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ ขอให้คุณสะดวกใจในการทำละกันถัดไปทำบุญนอกบ้านก็ตามที่อาจารย์บอกไปเมื่อครู่นี้ละกันย้อนไปฟังได้ถ้าฟังไม่ทัน นะคะแล้วก็หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะการสวดมนต์บททั่วไปเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านอาจารย์แปะไว้ด้านล่างหมดแล้วแล้วก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จหรือโอนเงินไปค่ะกรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดีนะคะบทกรวดน้ำหาได้ใน Google นะสำหรับ ท่านใดไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ค่ะอย่างเช่นวาดรูปวาดเขียนฟังเพลงปรับสมาธิอยู่กับธรรมชาติ social detox ละจากสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะช่วยได้เยอะมันเหมือนดึงพลังงานด้านดีๆพลังงานด้านบวกอะบางทีเราปลูกต้นไม้บางทีเราอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าฟังเพลงแบบสบายๆฟังเพลงสวดมนต์ก็ยังได้นะมันทำให้เราจิตใจเราผ่องใส เสพสื่อที่เป็นด้านบวกอยู่กับคนที่มีพลังงานด้านบวกนั่นก็คือเป็นการดีท็อกซ์ตัวเองไปในตัวนะคะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจารย์เลยบอกเลยนะว่า มันจะช่วยได้เยอะแต่ถ้าเรามัวแต่แบบมองอะไรลบๆทำอะไรลบๆมันเหมือนดึงพลังงานที่เป็นแบบหมอกคลุมที่มันเป็นแบบหมอกหนาๆเทามืดอะไรเงี้ยเข้ามานะคะฉะนั้นมันก็คงไม่ดีขอให้คุณดึงดูดพลังงานดีๆดีกว่าแล้วมันเหมือน law of attraction นะคะกฎของแรงดึงดูดมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆหรืออะไรดีๆเข้ามาหรือคนดีๆเข้ามาก็เป็นได้กัลยาณมิตรคนที่คิดดีกับเราเข้ามาเช่นเดียวกับเราที่เราคิดในทางที่ดีการที่มองโลกในแง่บวกไม่ได้บอกมองโลกสวยนะคะมองบนความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างมีขึ้นมีลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายปะปนกันไป
นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดจงมีสตินะคะ และจงรักและเคารพตัวเองแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณสุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้มี 2 IG วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ